อาการเด็กอยากเล่นน้ำนะคะ แต่ยังเล่นน้ำไม่เป็น เราไม่ต้องสอนค่ะ โอ้ยตื่นเต้น ได้น้ำเย็นแล้วตื่นเต้น <chuckles> อือฮึ อือฮึ มีอะไร วิวิวิตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม <chuckles> มองหน้า มองหน้า อือฮึ <chuckles> อยากเล่นน้ำค่ะ